สวัสดีครับพบกับผมเอิ้นเบิร์ดก็ได้ครับวันนี้ผมจะมาทำเครื่อง สับกากมะพร้าว DIY นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อจะได้เอามาแก้ไขก่อนที่จะทำสีนะครับผม เศษเหล็กที่ผมใช้ก็คือ เหล็กหน้า3 2ท่อนขนาด50เซนนะครับผมแล้วก็มีขนาด1นิ้วเป็นเหล็กตัว L นะครับ1นิ้วเพื่อจะใช้ค้ำนะครับ แล้วทีนี้ มันก็จะมีเหล็ก1นิ้วเพื่อออกให้มันเป็นลักษณะ มีช่องแล้วก็เพื่อจะได้สับ กดใบมีดให้มันลงในช่องแล้วจะได้กากมะพร้าวตามที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนก่อนทำสีนะครับซึ่งผมได้ เชื่อมไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังว่าคือมันคือเอาไว้ทำอะไรคือ เอาไว้สับยังไงอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับไปเลยครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ จะเป็น เศษเหล็กเก่าที่เรา เหลือใช้ นะครับแล้วก็ผมก็จะมาออก ให้มันเป็นช่อง แล้วก็ ทำ ที่ใส่มีด อันนี้นะครับ ใส่มีดนะครับ แล้วก็ จะมาเจาะรูเพื่อใส่น็อต นะครับ นี่ อุปกรณ์คร่าวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ทำสำเร็จแล้วแต่ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูก่อนว่า จะใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับโดยจะมี น็อตเบอร์10นะครับยาวประมาณ2นิ้วนะครับนี่น็อตเบอร์10ยาว2นิ้ว นะครับมีน็อต2ตัวนะครับ แล้วก็มีดอิโต้นะครับ ซึ่ง ได้การใช้งานมาแล้วแหละครับแต่ว่าอันนี้ จะมาลองใช้ดูว่า มันจะได้ผลไหมกับอุปกรณ์ที่เราจะทำนะครับเดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็มาใส่นี่นะครับ เอาน็อตใส่ นี่นะครับ ก็ขันน็อตลงไปนะครับ ที่ใส่น็อตนะครับ เพื่อจะ เอามีด มาเพื่อถอด ลับตอนที่มันหมดคมนะครับจะได้สะดวกนะครับเราไม่ต้อง ขันให้มันแน่นมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับขันให้มันอยู่แล้วก็ ให้มันใช้งานได้แบบ สะดวกเราครับ แต่ว่ายังจะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ ยังไม่ได้ทำคือออกปลายด้ามนะครับเพื่อจะได้มีแรงกด จะได้มีแรงกดให้มันมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้แค่ ทำให้มันเป็น ลองดูว่ามันจะสับได้ดีไหมนะครับใช้งานลักษณะนี้มันจะโอเคไหมนะครับเพื่อจะได้เอามาแก้ไขก่อนที่จะทำสีนะครับผมเดี๋ยว จะมาลองกันครับว่าเครื่องสับมะพร้าวตัวนี้สับกากมะพร้าวตัวนี้นะครับ จะใช้งานได้ดีไหมนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับ ให้ ไอ้ กากใยตรงนี้ให้มันบางๆหน่อยนะครับมันจะเหนียวเวลาเราสับนะครับ เดี๋ยว มาลองดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับตามที่เราต้องการเลยครับเราจะเอาแบบฝอยเล็กก็ได้นะครับ เอาแบบเล็กๆก็ได้ครับ นี่ครับ แต่ก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับนี่ตอนนี้ระวังมือตอนที่เราจับเนี่ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองกันอีก นี่ใช้ขนาดนี้ก็ได้ครับกำลังพอดีครับ นี่ครับ จะเอาไปใช้ในการปลูก ต้นไม้หรือ เอาไว้ใช้เลี้ยง ด้วงสาคูก็ได้นะครับนี่ครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้ตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่ครับ ครับ หลังจากทำสีแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างติชมได้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจอยากจะทำก็เอาไปทำได้เลยนะครับไม่สงวนนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงในการสับกากมะพร้าวนะครับ ใครสนใจหรือยังไง ก็เอาไปทำ ตามได้นะครับ หรือถ้าเรามีแต่อุปกรณ์แต่เราไม่มีเครื่องเชื่อม เราก็ไปจ้าง ช่างเขาทำได้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่เกิน300หรือ500 บาทนี่แหละครับ ครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปนะครับ ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ